คอยคอยคอย
ปล่อยปล่อยปล่อยจะพอดึง
ว่าจะดึงรถเอา ฮับฮับดึงออกมาเลย ทำคลอดครับพี่น้องครับ4 ทุ่มกว่าครับ4 ทุ่มกว่าอยู่หลังอำเภอครับ เฮ้ยชั่ว ไปวางเสเฟียง โอ้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับ ตัวแม่ย่างดีโอ้ยพี่น้องตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ เซ็ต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 แผนกเซ็ต เซ็ตปากเซ็ตดังก่อน อุ้ยตัวแม่เจ็บท้องตั้งแต่ เจ้าโมงล่ะ แต่2 ทุ่มแต่2 ทุ่ม โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่มุมดีมุมดี ตัวแม่ย่างดีตัวแม่ย่างดี ได้แนวแน่นอนได้แนวแน่นอน อุ้ยตอนนี้ก็4 ทุ่มกว่าครับบรรยากาศ4 ทุ่มกว่า บ่าวตึ๋งมาทำคลอดอยู่หลังอำเภอครับบ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ
มึงไปหูเหรอหูแบบ
คุณน่ะ บ่เป็นหยังปลอดภัยปลอดภัยบุญน่ะโอ้ยยกข้อข้าวเดียว แข็งแรงดีแข็งแรงดี
แข็งแรงเติบ
บ่อวยว่าคือ
เกิดจากพ่อผสมโตเนาะ
เออสมโตหัวสร้างมา
มันใหญ่มันเดมันเบ่งบ่ออกมันใหญ่
มันไงโพดมัน
มันบิดดิ
มันใหญ่
สร้างนัด
บุญน่ะ
หัวสมโต
ว่าจากพ่อผสมโตครับ
ยังเกีย
บ่าวนัดปทุมราช หน้าวัดบัญญังเครือเด้อไปอยากสม ไปอยากสมเอื้อนหาบ่าวนัดได้ บุญน่ะ
แต่ผลว่าลีลาหลาย
ชิดปากไง
เบิ่งแม่เพิ่นเด้อครับแม่เพิ่นจะหวงอยู่เด้อบัดนี้ สิปล่อยแม่มาเลียเด้อบัดนี้
เลยดิ
คนดูมันต้องสิปล่อยแม่เนาะ
ชิดปากไงเออ
อ๋อ
แข็งแรงเติบ
อ๋อ จกดังจกดังจกดัง
จกดังไงบอล
ดังแน่เสียงดังแน่
อันนี้มันมาเลีย
เสียงดังแน่
งามอยู่บาทนี้
พุ่นน่ะเล็บพุ่นน่ะ
พ่อเด้อ
เล็บจนสีแห้ง จี้จี้อยู่บ่เล็บจี้อยู่บ่เล็บนี่ ปล่อยเลยบ่ธรรมชาติเลยบ่
ธรรมชาติ
เออ
คือมือมันบ่คือ
โอ้
เยอะออกมัน
มันบ่คือตะกี้
โอ้งาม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  ตัวแม่พี่น้องตัวแม่
งาม
เพิ่นได้ตัวผู้มาสองตัวซ้อนแล้ว2 ปีซ้อนได้ตัวผู้ปีนี้ได้ตัวแม่
เอาเมียมาเรียกมัน
เอาค่อยค่อยแกะออกแกะเสียข้าวก่อนบัดนี้ แกะเสียข้าวซะก่อน
แม่งตอดเข้าใส่ขึ้นหัวตอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยแม่ แม่สั่นหัวดึนดึน
ดี
มึงเด้อครับพี่น้องปล่อยมาเรียนได้นี่ แม่อยากหวงแน่ได้นี่ อุ้ยออกแล้วยังบ่จอยเนาะแม่เนาะ
ลูกก้อนหมูเป็นหยังเลยเหรอ
โอ้ ระวังระวังระวังมันสั่นหัว
เดี๋ยว
ระวังดีๆเด้เดี๋ยวมาหาลูกหัวมันโคตรมันเด้
เอาออกเลยก็ได้บ่ต้องเอาเล็กดอกมันลอยได้อยู่ แกเสียกเลย พูนยังแม่หนึ่งกับนมไข่แหละครับพี่น้องครับ
แม่น่ะนะเงาก้อน
สมมือเดียวกันบ่
บ่คนละมืออยู่อีน่ะ
สมทุนกันอาทิตย์หนึ่ง
โอ้
รอดได้ว่านี่เนาะ
กันออกมาเกิดที่
รอดได้รอดได้
บ่มันรอดอายุมันรอดอายุ
เก่าน่ะ
กันเป็นการกันมันเอื้อที่เขา กันมันหมดเป็น
เบิ่งครับพี่น้องออกซ่องออกซ่อง
กันไป
แม่นี่อยากตั้งกินจันหัวอยู่เด้พี่น้อง
เรามาดึงเลี้ยวออกก็ได้
เจ้ามาทางนี้ดิเจ้ามาทางนี้ยังถอดนี่อย่าอยู่ทางหนามัน
เออ
หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น
เรีที่ละ
เรามาอยู่อันทั้งหน้าเลย
มัน สั่นคือซื้อดอก พูน
ออกไปละออกไป
ออกมาออกมาพุ่นเบิ่งลูกพุ่น
ออกไปบุญ
ไปหา
เห็นลูกอยู่บ่
ลูกไป
รอดออกไป
ไปดาวไป
ออกมาอีกแล้วออกมา
มึง
ถอยถอย
ลูกก้อนยังว่าเป็นหยัง ออกไป
ถอยหลัง
ถอย ไปออกเขาว่าเป็นบาน
เลี้ยวแล้ว
ถอยออก
ไป บ่มันปลูกที่ต้นขามนี่
เบิ่งลูกเบิ่งลูกเห็นลูกอยู่บ่นั่น
ตัวเสียงมันปลูกที่ต้นขามนี่
เหยียบลูกได้นั่น
ไป
นี่มันลูก
มึงเหยียบลูกเด้
กูรู้กู
ยังไปใช่ลูกมัน
เดี๋ยวปลูกที่ต้นขามนี่
กูยังบาน
หรือว่าไปยังปลูกที่ต้นขามแล้วกัน เออ
ยิบเฮาไป
ปลูกให้มันสั่นๆให้มันเรียนรู้มันได้
พุ่นน่ะ อุ้ยแม่ยังอ้วนคือเก่าพี่น้อง ยังอีกว่าจักตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ย เนี่ยลูก
ว่าบ่จอย
ง่วเป็นงานแล้วนี่ ผ่านลูกมาแล้วสองตัวพี่น้อง เป็นงานแล้วจากหน้าที่แล้ว
แต่ลูกเธอได้สองตัว
ลูกก้อนหูเลย
เพิ่นได้ลูกเถิกมาสองตัวแล้วตัวนี้ได้ตัวแม่ครับ
มีอีกตัวสองไหมแม่เนาะ
ลูกก้อนออกเอง
แต่แนวแล้ว
หม้อไฟได้ดึงออกลูกก้อนนี่ได้
สุดก้อนออกเอง
ไปบ่ได้มาไก่ หมดมาใช่
เอาว่าไฟดึงออกมาบ่
อ๋อที่เผาตัวไฟ
พอนี่มากออกตั้งยามคืนพี่น้อง
กันข้อมัน
เสื่องย่ำคำเด้ช่วงหา 6โมง
อันนี้ไล่ต่อไปครับประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่านี่
อาทิตย์นึงเสื่องสมกันนู่นอาทิตย์นึง
เงาก้อนอยู่แล้วเงาก้อนอยู่ว่าบัดเจอจ้ะ
เพิ่นน่ะ
เอาไปตัวนี้สิออกก่อน
อาทิตย์หนึ่ง
นี่แหละเห็นมันเงาร้อนสิออกบ่ออกเว้ย
นุ่มใครอีกวันน่ะออก
ตัวนี้นุ่มไข่นุ่มนี่นุ่ม
มีแต่ตัวพี่ๆ
นุ่มออกนุ่มใครวันน่ะออกใจเที่ยวลุกเที่ยวที่นอนอยู่ได้ขึ้นเติบเลย
มันก็ไข่ลูก ไข่ออกลูก หลายคืนหลายเที่ยลูกแต่งัว ยามมันออกลูก
เอาไปว่าบ่ออก ไปแต่ไม่นะ
อีกอาทิตย์นึงเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
ผสมกันนู่นนู่นกันอาทิตย์นึง
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง กลับเมื่อหานอนก่อนบัดนี้ให้คุณแม่เราเฝ้าน้องได้บัดนี้เนาะ เฝ้าน้องเด้ อาหารอีสานของแซ่บ อาหารอีสานนี่ของแซ่บเด้นี่